ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยออกก่อนเลย
ตอนนี้พี่ปุ้ยกำลังเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ
เอาเอาดิมา
สู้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 เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ขึ้นบันได
อันนี้ตัวเลือกเลย
เอาบันไดขึ้นไปเก็บสีทั้งเครื่องเห็นบ้านนั้นมีเหล็กอันหนึ่งที่หันเนี่ย นี่วันนี้พี่ วันนี้พี่ปุ้ยขาขึ้นเด้อวันนี้เนี่ย
นี่จะแก่เลยเว้ย
นี่ ตอนนี้ก็ทีมช่างขึ้นมาแล้วนะครับนี่มา เก็บงานยาแนว
ไอ้เจ้ารู้สึกยากนะวะ
มากนะพี่โค้กก็ ร้อง ไปแล้ววันนี้พี่ปุ้ยขาขึ้น ขึ้นสูงความมาเนี่ย พูดนะ เก็บตรงหลังคาด้วยมีเหล็กเส้นหนึ่งที่ยัง ยังไม่ได้ ฉีดสเปรย์อยู่
ตายยังตัดเลย
ตอนนี้เพชรก็อยู่ตรงระเบียงหลังบ้านเรานี่ตรงนี้นี่เห็นป่ะเนี่ย ข้างในก็เป็นในห้องเราเนี่ยตรงนี้ เมื่อคืนก็ลองไฟเปิดไฟล่องเบื้องหลังเมื่อคืนนะลดแสงลดไฟล่องได้เยอะ ที่ว่าบรรยากาศได้ นี่ ส่วนตรงนี้ก็ ทีมช่างเพื่อนกำลัง เกียร์ตะปูตรงไม้เด้อเพราะว่าเรา จะขึ้นตรงนี้นี่เป็นระเบียงต้นไม้ตรงนี้วันนี้จะขึ้นระเบียง แต่ระเบียงทำเป็นระเบียงสำหรับปลูกต้นไม้เลื้อยเห็นปะ ตรงสระพอดี ตรงพื้นด้านล่างพี่เพชรก็จะปู ให้พ่อเพื่อนปูกระเบื้องให้เพราะว่ากระเบื้อง มันเหลือเหลือหลายกล่องอยู่ ก็น่าจะเต็มนี้พอดีแหละ มันจะได้ดูแบบสะอาดเนาะหน้าบ้านเราเนี่ยเนาะ นี่ก็บรรยากาศโดยรวมฟ้าก็ยังครึ้มเหมือนเดิม โชคดีเหมือนว่าบัตตกเมื่อวาน เห็นไหม นี่ส่วนฝั่งนี้ตรงที่ฝนมันเข้า <coughs> เมื่อนั้นอ่ะพ่อมันก็ปิดให้ เนี่ยปิดทึบเลยเห็นไหม กันฝนเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ท่านก็พ่อใส่บันเก็ตลงไปนู่น ไปถึงข้างล่างเลยหน่อยเห็นไหมตรงชายพื้นบ้านน่ะน้ำมันจะไม่เข้า ส่วนฝั่งนี้ก็ปิดทึบเลยนี่เห็นไหมเนี่ย ปิดทึบกันฝนเขา เห็นปะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม มุมอีกมุมนึง ที่ขึ้นมาบนบ้านก็จะเห็นความเขียว อันนี้ก็ กำลังจะจัดเรื่องรอการตกแต่งนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ที่ช่างสีกำลังเร่ง เก็บงานตรง ขอบบันไดนี่เห็นป่ะเนี่ย เก็บแล้วตรงนี้มี สีตรงไหนที่มันยังไม่ได้เก็บเพื่อนก็มาเก็บให้
เอาคุยเอาน้ำมาเทให้แกอาบ
นี่เห็นป่ะเนี่ย นี่ อันนี้พี่ปุ้ยก็มาเก็บงานเด้อนี่ งานตรงมันมีเหล็กเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ ที่มันยังบ่ได้ทา ยังไม่ได้พ่น นี่ วันนี้ก็พี่เพชรก็ติดนี่โมบายสองอันเด้อ นี่ตรงนี้ได้เห็นไหม เราจะเริ่มทยอยตกแต่งตกแต่งไปเรื่อยๆตอนนี้ก็รอกันตกแต่งแป๊บนึง พี่ปุ้ย
ครับผม
มีความรู้สึกว่าจังได
บัวครับผมไปเบิ่งเฮ็ดอยู่ ผมเป็นยังไง
วิววิวปะ
ครับ
มื้อนี้ขาขึ้นเด้อพี่ปุ้ยมื้อเนี่ย
ขึ้นครับ
ขาขึ้นสูงเลยมื้อเนี่ย เห็นไหมคุณนะพี่ปุ้ยก็เอาบันได พาดลงมาคุณนะ
ว่าสิดันให้เล่าได้เฮียมื้อนี้
เออ เก็บแล้วบ่มังงันนะ นี่พี่ปุ้ยก็ขึ้นเด้อเนี่ยขึ้นแล้วเก็บสีให้แล้วนะ
ไปตัด
กำลังเช็ดกำลังเอาแลกเกอร์บ่ ตอนนี้ก็อยู่นี่มันมีเหล็กที่เรายังไม่ได้พ่นสี
อันนี้ไปหาไอ้เพชรนั่นเพิ่น
เป็นสนิมเลยไหม โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย